เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินนักแสดงมากความสามารถที่มาแรงแบบฉุดไม่อยู่สำหรับป๊ายปายโอริโอที่มีผลงานทั้งซีรีส์และคอนเสิร์ตแน่นเอียด จนแทบไม่มีเวลาพักผ่อน แต่ก็รับทรัพย์กันแบบรัวๆ ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ถอยรถตู้คันใหม่ ป้ายแดง เป็นสีขาวหรูหราเสริมทับรถคู่ใจในสต็อกอย่าง น้องยักษ์พารวย และน้องยักษ์ฮักพา โดยได้ตั้งชื่อสุดเก๋ให้กับรถคันใหม่นี้ว่า น้องเทพพระเจิด หลังจากรับรถมาป๊ายปายได้จัดการนำรถเข้าร้านเพื่อตกแต่งออปชั่น VIP แบบจัดเต็ม และเมื่อรถเสร็จสมบูรณ์เจ้าตัวก็ได้ โพสต์ภาพคู่กับน้องเทพ พระเจิดลง Facebook ส่วนตัวพร้อมแคปชั่นสุดภูมิใจว่า อีกหนึ่งความภาคภูมิใจ น้องเทพพระเจิด ขอบคุณตกแต่งรถตู้ VIP ยนต์เจริญ
แน่นอนว่างานนี้มีทั้งแฟนคลับและเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม โดยเฉพาะเพื่อนซี้อย่างนุกธนดลที่ไม่พลาดมาร่วมยินดีด้วยการคอมเมนต์ว่าเฮงเฮงปังปังครับเพื่อน ซึ่งป๊ายอปายเองก็รีบตอบกลับทันทีว่า thank you เพื่อนมาเจริมคืนเด้ออ นอกจากนี้ป๊ายอปายยังได้ถ่ายรูปคู่ทะเบียนรถป้ายแดง ที่ทำเอาคอหวยตาลุกวาวพร้อมตีเลขรอกันเลยทีเดียว